สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต 1 ขอนำเสนอผลงานเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต หนึ่ง บริหารงานโดย นายฉลาดสายโยธา หลักเกณฑ์การประเมินเฉพาะด้าน การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านกายภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต หนึ่ง ประกอบด้วยอาคารหลักหนึ่งอาคาร จำนวน สาม ชั้น อาคารประกอบ หนึ่ง อาคาร ห้องสำนักงาน สิบ ห้อง ห้องประชุม ห้า ห้อง มีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ เป็นระเบียบเรียบร้อย แบ่งสัดส่วนอาคารให้เพียงพอต่อบุคลากรในสำนักงาน และการให้บริการอย่างเหมาะสม ทั่วถึง มีวัสดุครุภัณฑ์เพียงพอต่อการใช้งานในทุกๆกลุ่มงาน รวมถึงการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับข้าราชการและบุคลากรในสำนักงาน รวมทั้งผู้มาติดต่อราชการให้เป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็ว บุคลากรมีจิตบริการ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทักทาย ต้อนรับผู้มารับบริการ มีการสอบถามความพึงพอใจในการให้บริการของแต่ละกลุ่มงาน ซึ่งพบว่าผู้รับบริการมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก และได้จัดกิจกรรมเชิดชูเกียรติข้าราชการพนักงานและลูกจ้าง เพื่อรับรางวัล Service Mile ยิ้มไหว้ ทักทาย ได้งาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการและบุคลากรในสำนักงาน ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติอีกด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์ เขต หนึ่ง มีการจัดภูมิทัศน์และบริเวณภายนอกที่ร่มรื่น สะอาด สวยงาม ปลอดภัย และทันสมัย พร้อมให้บริการ มีพนักงานทำความสะอาด มีแม่บ้านดูแลบริเวณอาคารสถานที่ตลอดเวลา มีการจัดสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้มารับบริการ เช่น มุมอ่านหนังสือ ที่นั่งพักผ่อน มุมกาแฟ มีป้ายประชาสัมพันธ์ บอกสถานที่ชัดเจน นอกจากนั้นยังได้ดำเนินโครงการสำนักงานสีเขียว มีการกำหนดมาตรการด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม มีการจัดพื้นที่สีเขียว มีป้ายรณรงค์การใช้ไฟฟ้าน้ำประปาอย่างรู้คุณค่า รวมทั้งการเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสลากประหยัดไฟเบอร์ห้า มีการรณรงค์การใช้ถุงผ้าลดโลกร้อน มีมุมตลาดนัดสีเขียว จำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดสารพิษของบุคลากรในสำนักงาน ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนและหน่วยงานอื่นได้ องค์ประกอบที่ สอง วัฒนธรรมองค์กร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต หนึ่ง บริหารงานภายใต้วัฒนธรรมองค์กร เอส อาร์ เอ็น วัน to be Organization Culture by โฟร์ ที ดังนี้ T Technology นำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารองค์กร T Thai Soft Power วิถีสุรินทร์ T Teamwork การทำงานเป็นทีม T Take Care การดูแลเอาใจใส่ให้บริการ มีการกำหนดพันธกิจของหน่วยงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กร เพื่อวิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีการกำกับติดตาม การดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด ให้สามารถขับเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกัน และรายงานผลการจัดการศึกษาตามขั้นตอนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาดูงานจากหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่ สาม การดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการ มีการเก็บรวบรวมข้อมูลสารสนเทศบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อาร์ เอ็น วัน ดอท จี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage มีการให้บริการสารสนเทศผ่านระบบ เอ เอ็ม เอส เอส ระบบแจ้งซ่อมคอมพิวเตอร์ออนไลน์ ขอใช้ข้อมูลอาคารสถานที่ ขอข้อมูลข่าวสาร จองคิวรับบริการงานด้านการเงินของผู้สูงอายุและผู้ทุพพลภาพ มีการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารด้านการศึกษา ผ่านทางเว็บไซต์และ Facebook ของกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นอกจากนี้ กลุ่มกฎหมายและคดียังเปิดช่องทางการร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานผ่านทางเว็บไซต์อีกด้วย ได้สำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการทั้ง สี่ ด้าน พบว่า ผู้รับบริการมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดแปด องค์ประกอบที่ สี่ ประสิทธิภาพการบริหารจัดการในงาน สี่ ด้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ยึดหลักการบริหารงานที่เน้นการทำงานเป็นทีม เน้นความเข้าใจ การยอมรับ และการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกขั้นตอนการปฏิบัติงาน และอาศัยความคิดสร้างสรรค์ในเชิงบริหาร ความคิดเชิงระบบ และบูรณาการเชื่อมโยงกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และสร้างรูปแบบการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เรียกว่า สุรินทร์ Area One Model ขับเคลื่อนการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ทำให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารงานทั้งสี่ด้านจนเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง ด้านวิชาการ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ได้จัดทำคู่มือการดำเนินงาน คณะกรรมการติดตามตรวจสอบ ประเมินผลและนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา หรือกตปน และดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย พาแซบโมเดล ดำเนินการนิเทศติดตามช่วยเหลือและให้คำปรึกษา เพิ่มพูนองค์ความรู้ให้แก่ผู้บริหารและครูผู้สอนในทุกกลุ่มสาระ ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ทั้ง อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าระดับประเทศ และ โอ เน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สิบสอง ปี สอง ประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ มีการจัดทำแผนงบประมาณ และแผนปฏิบัติการใช้จ่ายเงิน โดยประชุมสร้างความเข้าใจ และมอบนโยบายเกี่ยวกับการดำเนินงาน การวางแผนจัดสรรงบประมาณ ตามระเบียบการปฏิบัติงาน โดยใช้พื้นที่เป็นฐานในการจัดสรรงบประมาณได้อย่างทั่วถึง อบรมให้ความรู้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เกี่ยวกับระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ จะทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ดำเนินการกำกับติดตามและนิเทศ เกี่ยวกับการดำเนินงานด้านงบประมาณ โดยการลงพื้นที่และตรวจสอบเอกสารการรายงานผลการดำเนินงาน ด้านงบประมาณของสถานศึกษา สรุปผลและรายงานผลการดำเนินการด้านงบประมาณ และจะทำรายงานการกำกับติดตามการใช้จ่ายงบประมาณทุกปีงบประมาณ ดำเนินการด้านงบประมาณเป็นไปตามเป้าหมายและทันกำหนดเวลา สาม ประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านการบริหารงานบุคคล มีแผนอัตรากำลังที่ชัดเจน มีการจัดทำแผนพัฒนาครูและบุคลากร มีระบบการบริหารงานบุคคลที่ชัดเจน มีการดำเนินการสรรหาและบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นไปตามความต้องการของสถานศึกษา และให้มีความสอดคล้องกับอัตรากำลังของกกสกำหนด มีการดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเอง จนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติร้อยละห้าสิบ พบว่าข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมดจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติจำนวน สองพันหกสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละหกสิบห้า สี่ ประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านการบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบเครือข่ายสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ ใช้ระบบ My Office ในการบริหารจัดการหนังสือราชการ การออกประกาศ การจองห้องประชุม ข้อมูลบุคลากร ทั้งในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และผู้บริหารสถานศึกษา จัดให้มีเว็บไซต์ Facebook และกลุ่มไลน์ต่างๆ ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมและข้อมูลสารสนเทศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาที่มีความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่ ห้า ความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน สถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ชุมชน และเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอก มีการจัดตั้งกองทุนและระบบดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างโอกาสให้ผู้เรียน ผู้ยากไร้ ได้เข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกัน ประสานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา รวมทั้งช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน และเด็กพิการให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเท่าเทียม องค์ประกอบที่ หก ผลสำเร็จของการปฏิบัติงานตามนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้กำหนดการพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาตามแผนปฏิบัติการงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบห้า โครงการ ได้กำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย กระบวนการพัฒนาที่ชัดเจน นำเสนอโครงการและบรรจุในแผนปฏิบัติราชการ ดำเนินการขับเคลื่อนกับผู้เกี่ยวข้อง ทั้งในระดับเขตพื้นที่และสถานศึกษา โดยใช้สุรินทร์ Area One Model โดยทุกโครงการที่ได้ดำเนินการบรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่กำหนดคิดเป็นร้อยละร้อย องค์ประกอบที่ เจ็ด ความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง มีการจัดการศึกษาให้กับประชากรในวัยเรียนในพื้นที่บริการได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย สถานศึกษามีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาอยู่ในระดับดีมากขึ้นไป สถานศึกษาในสังกัดมีการจัดการเรียนรู้และมีการวัดประเมินผลตามมาตรฐานการศึกษาทั้งระดับประถมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งมีผลการประเมินทั้งสามมาตรฐานอยู่ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละร้อย มีโรงเรียนเข้ารับการประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือ สมศ รอบสอง จำนวน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด โรงเรียน ระดับปฐมวัย จำนวน สองร้อยเก้าสิบ โรงเรียน ผ่านการประเมินระดับดี จำนวน สองร้อยแปดสิบแปด โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการประเมินระดับดี จำนวน สองร้อยแปดสิบแปด โรงเรียน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสามหนึ่ง จากการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ส่งผลให้เกิดความสำเร็จเป็นที่ภาคภูมิใจดังนี้ หนึ่ง ด้านสถานศึกษาและผู้เรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านสะดอ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพัญญะ ประเภททีม ห้า คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านบุฤษี ทีมสานรักสานใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันในรายการ Win Win Ball Thailand โอ ท็อป Junior Season ทู รางวัลสุดยอดนักธุรกิจแบ่งปันรุ่นเยาว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนโรงเรียนบ้านระกา สำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์ เจ็ดสิบสี่ และโรงเรียนหมื่นศรีประชาสรรค์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศต่อปัญหาออนไลน์ เอ แอล ที วี Quick Challenge ระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กหญิงกัญญาณัฐ ดัชยาวัฒน์ นักเรียนโรงเรียนบ้านตรึม ตรึมวิทยานุเคราะห์ ได้รับรางวัลชมเชย รางวัลนักเรียนพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านกันเตรียง ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการศึกษาเชิงรุก ภาษาต่างประเทศที่สอง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านกันเตรียง ได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทาน ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง สอง ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวปิยธิดาช่างประเสริฐ ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ การพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ด้านการนิเทศติดตามและประเมินผล ระดับประเทศ จากสำนักปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวสันต์ผู้สมเก่า ครูโรงเรียนบ้านกันโจรง ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ประเภทผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้รับรางวัลเหรียญทอง ประเภทผู้ขับเคลื่อนคลังสื่อเทคโนโลยี ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC Content Center ผลงานดีเด่นด้านการบริหารจัดการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้พัฒนานวัตกรรมการบริหารจัดการ ด้านการพัฒนากระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ด้วย พาแซบ โมเดล ตามแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และ Coaching and พี แอล ซี เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ศึกษานิเทศ ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอน ภายใต้แนวคิด พื้นที่เป็นฐานเพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง P Plan ขั้นวางแผนการสอนร่วมกัน เป็นขั้นตอนการสร้างความเข้าใจ สร้างทีมนิเทศ อบรมและพัฒนาครู ผู้บริหารสถานศึกษา และออกแบบการนิเทศร่วมกัน ขั้นที่สอง A Action and Observation ขั้นสอนและสังเกตการสอน เป็นขั้นตอนการจัดการเรียนการสอนและสังเกตการสอนในห้องเรียน โดยที่ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการ Active Learning แซบ สี่ ขั้นตอน และทีมนิเทศเป็นผู้สังเกตการสอน ขั้นที่สาม R Reflection ขั้นสะท้อนผลการสอน เป็นขั้นตอนการสะท้อนผลการสอนของครูผู้สอน โดยครูผู้สอนสะท้อนผลการสอนของตนเอง และทีมนิเทศสะท้อนผลการสอนของครู สะท้อนสิ่งที่เห็นจากการสังเกตการสอน แผนการสอน กิจกรรมการเรียนการสอน พฤติกรรมของครู พฤติกรรมของเด็ก ชี้แนะ โคชชิ่ง เพิ่มพูนความรู้ แนวทาง เพื่อการปรับปรุงพัฒนาต่อไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning แซป ซึ่งมีขั้นตอนในการจัดการเรียนการสอน สี่ ขั้นตอนดังนี้ S Start เร้าความสนใจ ครูผู้สอนออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศ นำเข้าสู่บทเรียนที่สนุกตื่นเต้น ท้าทาย A Action ให้ลงมือทำ ครูผู้สอนเป็นผู้คอยดูแลอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ P. Present นำเสนอผลงาน ครูผู้สอนกระตุ้นให้ผู้เรียนสรุปความคิดรวบยอดจากการเรียนรู้ เป็นชิ้นงานจากการปฏิบัติ นำเสนอผลงานด้วยตนเอง S. Summarize สานองค์ความรู้ ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปและอภิปรายผลองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเรียนรู้ เชื่อมโยงประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และบูรณาการการเรียนรู้กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ จากการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ได้ดำเนินการพัฒนากระบวนการนิเทศ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้วยพาแซบโมเดลทำให้เกิดการพัฒนากระบวนการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและมีความเข้มแข็งยั่งยืน จากเสียงสะท้อนของครูและผู้บริหารสถานศึกษาพบว่า ครูผู้สอนสามารถออกแบบและจัดการเรียนรู้เชิงรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุขผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนี่คือผลสำเร็จของการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน